นี่ผมพามาชมผักหวานป่านะเพื่อน นี่ผม ซื้อมาจาก พี่ที่เขา อยู่ใน TikTok เป็นเพื่อนกันใน TikTok นี่แหละครับผมก็ อุดหนุนพี่เข้ามาเนาะ แล้วพี่เขาแนะนำดีมาก แต่เนี้ยผมปลูกใต้ต้นไม้นะเพื่อนเนี่ย ปลูกใต้ต้น สมอพิเภกเพื่อน มันก็งามดีมากเลยเพื่อนเนี่ย เขียวชอุ่มเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เขาบอกผักหวานป่าปลูกยากนะ แต่ผมดูแล้วถ้าปลูกใต้ต้นไม้มันไม่ยากเนาะถ้ามีระบบน้ำนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยพี่เขาบอกให้หาตะกร้ามาคุมเนาะอันนี้เป็นตะกร้าที่ผมสั่งต้นไม้มา แล้วมันเหลือๆผมก็มาคุมไว้เนี่ยเพื่อน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย นะครับ แต่อันเนี้ยมันแดดมันแรงไปครับเพื่อน แต่อันนั้นนะเขาร่มๆกำลังดี นะครับ แต่อันนั้นเนี่ย เขาต้องการแดดนะ แต่เขาต้องโตก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็ทอนกิ่งทอนอะไร ก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับเนาะแล้วพี่เขาก็แถมต้น มะขามเทศเนาะมาให้นะครับ เพื่อให้มันเป็นพี่เลี้ยงเนาะ นะฮะ ประมาณนั้น จริงๆอะเขาให้ปลูกใกล้กันแหละ แต่ผมอะ ไม่รู้ปลูกใกล้กันแล้วมันตุยบ้างต้น มันตุยหรือเปล่าไม่รู้ต้นเนี้ยน่าจะตุยเนี่ยตุยไปตวง ไอ้ตุยไปต้น นะครับ แต่อันนี้ยังอยู่นะผมก็ครอบไว้เนี่ยเพื่อนเนี่ยท่อทับด้วย คือบางทีอะ ต้นมันเล็กมากอะเพื่อนต้องหาอะไรครอบอย่างเงี้ยมันถึงจะรู้ว่าจะรู้ตำแหน่งเนาะ นะครับ มันจะประมาณนั้นแหละ อ๋อตรงเนี้ยไม่มีระบบน้ำด้วยนะครับ แต่ตรงนู้นอ่ะมันมีน้ำตลอดไง นะฮะมันก็เลยงาม เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงที่มี น้ำที่ผม <coughs> วางไว้เนาะ ผมก็ ยังไม่ได้พิถีพิถันเท่าไหร่นะเพื่อนมันก็ขึ้นนี่ไงเพื่อนเห็นปะ เนี่ย นี่นะ เนี่ยยอดมันกุดไปแล้วมันแตกยอดใหม่เป็นกระโดงขึ้นมาเหมือนที่พี่เขาสอนผมเลยนะ บอกให้เนี่ยมันเป็นกระโดงเนี่ยเพื่อนเห็นปะ เนี่ยมันอันนี้มันหลุดจากถุงแล้วนะเป็นกระโดงขึ้นมาเนี่ยเพื่อนตรงเนี้ยมันมีระบบน้ำนี่ไงเนี่ยเพื่อนเห็นระบบน้ำไหม เนี่ยมันก็ขึ้นมานะครับเนี่ยก็อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะครับเห็นเพื่อนเห็นปะ เนี่ยต่อไปเราก็ตัดกิ่งต้นไม้ออกมันก็จะได้ตรงเนี้ยเนี่ย นะครับแต่ผมเอาเป็นจริงๆมันเป็นที่พักต้นไม้แหละผมก็ทับไปแต่ก็ไม่ตายเพื่อนเนี่ย ถามว่ามันทนไหมมันก็ทนนะเนี่ย เพื่อนมันก็ไม่ตายนะเห็นปะเนี่ยมันก็แตกกระโดงใหม่นะเพื่อน เนี่ยทีนี้มันหญ้ามันเยอะผมอะไม่ได้ผมเป็นเกษตรวันหยุดไงเพื่อนจะให้ผมแบบ มาพิถีพิถันแบบ ละเอียดว่าหญ้าต้องถอนทุกต้นผมก็ไม่ไหวนะเพื่อนเนี่ยมันแตกใหม่เพื่อนเห็นป่ะเนี่ยโทษนะใช้นิ้วนี่นะเพื่อนเห็นป่ะ เนี่ยมันแตกใหม่ นะครับผมก็มั่วๆไปก่อนละเพื่อนถ้าเราอยู่อ่ะมันก็พิถีพิถันให้เขาได้แหละ นะครับ เนาะ โอเคผมให้ดูแหละเพื่อนถ้ามีระบบน้ำมาดีนะครับแต่ต้นเหลืองๆเมื่อกี้ระบบน้ำยังไม่มานะครับ โอเคแล้วเพื่อนถ้ามีระบบน้ำอ่ะปลูกง่ายไม่ยากเพื่อนขอให้ปลูกใต้ต้นไม้เถอะนะครับ มาปลูกผักหวานป่ากันเพื่อนอร่อยอร่อยอร่อยจริงผมกินแล้ว นะครับผมเพื่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ